ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คล็อปชี้หงส์ยังไม่เข้าที่แม้สตาร์ทสวย เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือนอร์มอนวันของลิเวอร์พูลเตือนแฟนๆ อย่าเพิ่งหลงระเริง เพราะทีมยังไม่เสถียรและยังห่างไกลกับคำว่าสมบูรณ์แบบ หงส์แดงแซงชนะอีกครั้งหลังบุกไปปราบลาส 3-1 เกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังเก็บไป 13 แต้มจาก 5 นัดแรกในพรีเมียร์ลีก คล็อปป์กล่าวว่าเมื่อปีก่อนเราตัดสินใจว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงเยอะแต่เราอยากที่จะเปลี่ยนด้วยเหตุผลที่ดีไม่ใช่เพราะเราต้องเปลี่ยน ใช่เลยผมตื่นเต้นกับมันและยังตื่นเต้นจนถึงตอนนี้ก็เท่านั้นแหละ เรายังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นเรายังไม่เสถียรเลยยังขาดอีกหลายอย่างแต่เราก็มีหลายอย่างแล้วเช่นกัน ช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมายในเกมผมคิดว่านี่คือการออกสตาร์ทที่ดีไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นแต่สำหรับการเริ่มต้นมันโคตรโอเคเลย ช่วยดันน้องหน่อยเจอร์เก้น คล็อปป์เร้าลูกทีมผ่านบอลให้เบนโดกเยอะขึ้นเจอร์เก้น คล็อปป์แสดงความหวังว่าลูกทีมจะผ่านบอลให้เบนโดกปีกดาวรุ่งบ่อยกว่านี้ ดาวเตะวัย 17 ปีได้มีโอกาสประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วขณะที่ฤดูกาลนี้เขาได้ลงเล่นไป 2 นัดในทุกรายการและทำผลงานได้น่าประทับใจในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเราใช้งานเบนโดกบ่อยกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วล่ะก็ทีมของผมก็ควรจะผ่านบอลให้เขาด้วยผมคิดว่าเขาน่าจะได้บอลตรงริมเส้นมากกว่านี้แล้วจากนั้นก็ผ่านบอลเข้ากลางหรืออะไรประมาณนั้นคล็อประบุ แซมแม็กควายรายงานว่าในเกมกับ LASK Linz ที่ผ่านมาไรอันกราเฟนเบิร์กได้สร้างความประทับใจให้แก่เจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานคุณภาพของเขาเป็นอย่างมากการเล่นในสนาม 74 นาทีนั้นเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากเมื่อลองมองย้อนกลับไปในสมัยที่เขาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก ทำไมนะเหรอเพราะนี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2022 ที่เขาได้มีโอกาสลงสนามเล่นเกิน 70 นาทีในสนามและนั่นคือเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากกับผลงานของเขาในเกมนี้ ส่วนใหญ่เขาใช้เวลาไปกับม้านั่งสำรองแต่นั่นก็ไม่สามารถปิดบังหรือทำให้พรสวรรค์ของเขาลดลงไปเลยกราเฟนเบิร์กได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งสำหรับเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์และเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์และแน่นอนลิเวอร์พูลก่อนที่บาเยิร์นจะคว้าตัวเขาไปได้ในที่สุดแต่ตอนนี้เขาย้ายมาที่ลิเวอร์พูลแล้วพรสวรรค์ของเขากำลังได้รับการขัดเกลาจากหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดของโลกอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์เชื่อว่าจากนี้เขาจะเจิดจรัสจากการเป็นเพชรที่เม็ดงามอีกหนึ่งเม็ดภายใต้การเจียระไนจากคล็อปป์ The Athletic รายงานว่าโรเบิร์ตซูดกองหน้าจาก LASK ลินยอมรับเลยว่าการลงมาของโดมินิค โซโบสไลทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลยกระดับจนพวกเขาไม่อาจรับมือได้ในที่สุด ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างมากแต่เราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราเองก็ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนในครึ่งแรกเราเชื่อว่าเราสามารถหยุดพวกเขาได้โดยเฉพาะในตำแหน่งแดนกลาง แต่หลังจากโดมินิค โซโบสไลลงสนามมาทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเขายกระดับกองกลางขึ้นไปและผู้เล่นอย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อีกคุณรู้ว่าสิ่งต่างๆจะยากขึ้นเมื่อพวกเขาก้าวลงสนามคุณภาพส่วนตัวของพวกเขายากมากสำหรับเรามันยากมากที่จะรับมือกับผู้เล่นแบบนี้ เดวิด มอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเขาต้องลุ้นให้จารอดโบเว่นและอารอนเคสเวลพร้อมลงสนามพบลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ขุนค้อนมีโปรแกรมเยือนแอนฟิลด์สุดสัปดาห์นี้หลังชนะบาก้าโทโปลา 3-1 ศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โบเว่นพลาดเกมที่ลอนดอนสเตเดียมเพราะมีอาการป่วยขณะที่เครสเวลต้องเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งเพราะเจ็บแฮมสตริง มอยส์กล่าวว่าจารอดโบเว่นติดเชื้อไวรัสเราจำเป็นต้องดูว่าเขาเป็นอย่างไรในสุดสัปดาห์นี้ส่วนคนอื่นผมคิดว่าเราค่อนข้างโอเค อารอนเครสเวลต้องออกจากสนามเมื่อคืนวันพฤหัสบดีเพราะปัญหาแฮมสตริงเล็กน้อยซึ่งเราจะต้องไปเช็คอาการของเขาดูแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ว่าด้วยความสูงของผู้เล่นลิเวอร์พูลเฟอร์กิลฟันได้195เซนติเมตรอิบราฮิมาโกนาเต้194เซนติเมตรโดมินิคโซโบสไล186เซนติเมตรไรอันกราเฟนเบิร์ส190เซนติเมตรดาวิน นูนเยส187เซนติเมตรโคดี้กาโป193เซนติเมตรป้อมปราการใหม่ถูกสร้างขึ้นแล้ว ช่างเป็นสัปดาห์ที่ว้าวุ่นสำหรับเบนโดกเสียเหลือเกินเพิ่งสะบัดน้ำหมึกจรดประกาศเซ็นสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลไม่ทันไร ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทีมชุดใหญ่ครั้งแรกที่ไรเฟเซนอารีนาพัฒนาการของโดกได้รับการจับตามองมาตลอดนับตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อช่วงซัมเมอร์ 2022 ที่ผ่านมามีข้อเสนอยืมตัววางบนโต๊ะมากมายเพื่อให้ลิเวอร์พูลพิจารณายินยอมแต่คล็อปปฏิเสธและยืนกรานว่าเด็กวัย 17 ปีรายนี้อยู่ในแผนการทำทีมของเขาในวันที่ซาร่ามีชื่อบนม้านั่งสำรองนี่คือโอกาสทองที่โดกจะทำให้ทุกคนประทับใจช่วงที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีนักในช่วงครึ่งแรกโดกเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำผลงานได้น่าประทับใจ เขาเอาชนะเรเน่เรนเนอร์ในทุกจังหวะด้วยความเร็วและลูกฉลาดโดกที่ก่อนหน้านี้เล่นให้ทีมชุดใหญ่ให้ลิเวอร์พูลไป 6 นัดแต่ในฐานะตัวสำรองทั้งหมดมาเกมนี้กับการเป็นตัวจริงถือว่าทำผลงานได้ดีระดับหนึ่ง ไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาพยายามตั้งหน้าตั้งตาหมายจะเลี้ยงกระชากหนีคู่แข่งแต่เขายังพยายามเรียกบอลอยู่เรื่อยๆและพอเสียบอลก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะแย่งบอลกลับมาให้ได้ ผ่านไป 60 นาทีคล็อปเลือกเปลี่ยนตัวออกแล้วโดกได้เพียงนั่งดูในตอนที่ลิเวอร์พูลกุมสถานการณ์ได้แล้วหลังออกสตาร์ทไม่ค่อยดีแต่โดกสามารถภูมิใจกับงานของตัวเองได้เลย คริสเตียนฟองนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าการที่ฟาบิโอ คาร์วัลโญกองกลางดาวรุ่งลิเวอร์พูลที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับอาร์เบไลป์ซิกและยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามนั้นเนื่องจากในทีมมีการแข่งขันมากมาย เพลย์เมเกอร์วัย 21 ปีย้ายจากฟูแล่มมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2022 แต่ไม่ได้รับโอกาสจากกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์มากนักซึ่งทำให้ซีซั่นนี้คาร์วัลโญต้องย้ายมาเล่นกับไลป์ซิกเพื่อหาโอกาสลงเล่นพัฒนาฝีเท้า อย่างไรก็ตามคาร์วัลโญยังคงเจอปัญหาอย่างหนักที่ไลป์ซิกหลังจากได้ลงสนามไปเพียง 2 เกมเท่านั้นและต้องตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอดโดยฟอกเผยว่ามิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสต้องเจองานยากในการแย่งตำแหน่งตัวจริง ฟอกกล่าวว่าในตำแหน่งของฟาบิโอ คาร์วัลโญนั้นดานี่โอโมยืนเป็นตัวจริงอยู่และหากเขาได้รับบาดเจ็บก็จะมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากกว่าเช่นเอมิล ฟอสเบิร์กและคริสตอฟ บอมการ์เนอร์ลงเล่นดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา มาโกโรสจะหมุนเวียนทีมของเขาในเกมที่กำลังจะมาถึงและทุกคนคิดว่าคาร์วัลโญอาจจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในเกมที่ไลป์ซิกจะพบกับเวเฮนวิสบาเดนใน DFB โพคาวมันยากสำหรับเขาจริงๆเนื่องจากทีมมีการแข่งขันมากมาย เคลเลเฮอร์ให้สัมภาษณ์ผมดีใจที่ได้เจอกองหน้าของเราแค่ในการซ้อมควีวิน เคลเลเฮอร์รู้สึกโล่งอกที่เขาต้องเผชิญหน้ากับกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลแค่ในการฝึกซ้อมเท่านั้นคลังแสงเกมรุกของหงแดงแสดงผลงานออกมาอีกครั้งในชัยชนะเกมเยือน LASK Linz ในยูโรปาลีกค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ที่ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ต่างมีชื่อทำประตูทั้งหมดในขณะที่เบนโดกได้เป็นตัวจริงเกมแรกให้สโมสรในออสเตรียในขณะที่ยังมีดิโอโก้ โชต้าและโคดี้ กัคโปก็เป็นตัวเลือกบนม้านั่งสำรองให้เจอร์เก้น คล็อปป์พิจารณา ผมคิดว่า 2-3 เกมหลังเราทำประตูได้เยอะมากเคลเลเฮอร์กล่าวกับ liverpoolfc.com หลังจากจบเกมแนวรุกนั้นน่ากลัวบางครั้งและที่นี่ยังมีขุมกำลังเชิงลึกในตัวเช่นกัน ไม่ว่าใครจะลงเป็นตัวจริงมีนักเตะที่ลงเป็นตัวสำรองที่สามารถสร้างปัญหาผมมีความสุขที่ผมได้เผชิญหน้ากับพวกเขาแค่ในการฝึกซ้อม เคลเลเฮอร์ได้โอกาสกลับมาเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลในชัยชนะ 3-1 ที่ราฟเฟเซนอารีนาแม้ว่าจะเสียประตูให้โฟเรียงเฟรกเกอร์ต้นเกมแต่หงแดงก็พลิกกลับมาชนะในครึ่งเวลาหลัง นักเตะทีมชาติสหรัฐไอร์แลนด์สะท้อนในเรื่องนี้ว่ามันเป็นเกมแข่งขันนัดแรกตั้งแต่กับเซาท์แฮมป์ตันเหมือนกันกับนักเตะเอาท์ฟิลด์มันจะต้องเคาะสนิมนิดหน่อยเสมอ เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ออกไปที่นั่นและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้ลงเล่นเพิ่มอีกหลายเกมในรายการนี้เราเล่นไม่ได้ดีมากในครึ่งแรกแต่คล็อปบอกว่าตรงนั้นมีเรื่องที่ดีบางอย่างที่เราทำได้ในครึ่งแรกที่เราต้องพยายามทำต่อไป ข้อความสำคัญก็คือเราเล่นฟุตบอลดีๆบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความไม่แน่ใจและก็แค่สะเพร่านิดหน่อยในครึ่งแรกซึ่งก็แค่ปิดมันออกและโชคดีที่เราทำ3ประตูที่ยอดเยี่ยมได้ อดีตสตาร์ลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนเซ็นสัญญาร่วมทีมวอริงตันทาวน์ในเนชั่นแนลลีกนอร์ทซึ่งเป็นลีกอันดับ 6 ของประเทศ ในช่วง 2 ฤดูกาลที่เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพ ดาวเตะวัย 30 ปีไปทดสอบฝีเท้ากับพอร์ตสมัธ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เบอร์มิงแฮม และวาตาพอสนาน สโมสรโปแลนด์ การค้นหาสโมสรใหม่เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานหลังจากที่เขาถูกดาร์บี้ปล่อยตัวในปี 2021 ในที่สุดแล้วกองหลังรายนี้ก็ค้นพบสโมสรใหม่ที่เรียกว่าบ้านทางตะวันตกเฉียงเหนือ และได้เซ็นสัญญาโดยไม่ทราบระยะเวลาหลังจากร่วมซ้อมหลายสัปดาห์ เขาคนนั้นก็คืออังเดร วิสดอมดาวเตะที่เติบโตมาจากทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลซึ่งลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดง 22 นัดในช่วงปี 2012 ถึง 2013 ภายใต้การคุมทัพของแบรนแดน ร็อดเจอร์ นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาไปเล่นให้กับทีมต่างๆ ทั้งในและต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นดาร์บี้ เวสต์บรอมวิช นอริช และเซาท์บวก นอกจากนี้เขายังเคยเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษชุด U21 อยู่ช่วงหนึ่งด้วย ในระดับ U17 เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษชุดคว้าแชมป์ยุโรปด้วย สโมสรล่าสุดของเขาคือการไปอยู่กับดาร์บี้รอบ 2 ซึ่งเขาใช้เวลาแค่ 4 ฤดูกาลในแชมเปี้ยนชิพ วิสดอมฟื้นตัวในโรงพยาบาลจากการถูกแทงช่วงซัมเมอร์ปี 2020 และมีบทบาทสำคัญในฤดูกาล 2020-2021 เมื่อทีมรอดตกชั้นด้วยคะแนนดีกว่าแต้มเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เขาเองก็ยอมรับว่าเขาไม่เหมือนเดิมในอาชีพนักฟุตบอล นับตั้งแต่ที่ถูกแทง